ครับ ผมมาในหัวข้อที่ น่าจะเป็นซีรีส์นะครับสั้นๆ ก็จะได้เผื่อ จะได้ไม่กระจัดกระจายแล้วก็พี่น้องได้ตามฟังได้อย่างครบถ้วนนะครับวันนี้ผมมาในหัวข้อที่สำคัญมากเลยนะครับที่เป็นชื่อที่เรื่องว่าเกี่ยวกับเรื่องของนิรันดรนะครับ เรื่องนิรันดรแน่นอนก็คือชีวิตหลังความตายนั่นเอง นะครับคริสเตียนจำนวนมากนะครับหลงประเด็นในการเป็นคริสเตียนนะครับแล้วก็หลงลืมไปกับ เรื่องของการพยายาม คริสเตียนหลายคนไม่ได้บอกเป็นพี่น้องนะครับพี่น้องที่นี่น่ารักหมดเลยสารวนอยู่กับเรื่องการมาแล้วทำยังไงถึงจะมีพระพร ทำยังไงมาถึงจะมีประสบการณ์ไปถึงระดับนี้ระดับนั้นระดับโน้น หลงประเด็นไปหมดเลยนะครับจากเรื่องสำคัญที่สุดในพระวจนะพระเจ้าก็คือเรื่องของชีวิตนิรันดร์หรือชีวิตหลังความตาย นะครับเรื่องว่าบางคนก็สารวนแค่ว่าฉันต้องทำอะไรให้ถูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพื่อจะไปถึงพระพรที่สูงกว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะคงจะมาทำอะไรบางอย่างเพื่อที่ธุรกิจฉันจะก้าวกระโดดจากระดับ สิบล้านไปเป็นร้อยล้านร้อยล้านไปเป็นพันล้านเพื่อจะได้ถวายเกียรติพระเจ้าล้วนแต่เป็นเรื่องของความอยากส่วนตัวทั้งสิ้น แล้วก็เอาเข้ามาปะปนเพื่อที่จะแบบไปถึงจุดนั้นแต่ว่าลืมไปจริงๆว่าจริงๆเรื่องพระเจ้านั้นไม่ได้ เรื่องพวกนี้เป็นพระพรที่พระเจ้าให้อยู่แล้วแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับมันเป็นเรื่องของการหนีตายเรื่องที่สำคัญที่สุดในการเป็นคริสเตียนคือการหนีตาย เป็นเรื่องของการหนีจากพระอาชญาของพระเจ้าหนีจากบัลลังก์การพิพากษาที่จะทำให้เราไปตกนรกบึงไฟ นะครับคนหลายคนส่วนมาก คริสเตียนหรือว่าโบสถ์ส่วนมากก็จะไม่ค่อยสอนเรื่องแบบนี้เพราะเกรงว่าสมาชิกจะรู้สึกว่า กระทบกระทั่งจิตใจอันบอบบางของท่าน แล้วท่านก็เลยรู้สึกว่าจะออกไปจากโบสถ์ไม่อยากจะมาคริสตจักรไม่อยากมาฟังคำสอนแบบนี้เพราะชีวิตจริงนั้นดำเนินชีวิตมีกิ๊กมีกั๊กนะครับบางทีก็เป็นชอบขโมยเงินพระเจ้าบางคนก็ดำเนินชีวิตไม่ดีอยู่แล้วพอฟังเรื่องอย่างนี้ก็กลัวจะไปนรกพอฟังแล้วก็รู้สึกรับไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็เลยไม่ค่อยอยากฟังคำสอนแบบนี้คำสอนสไตล์นี้ก็เลยมักจะไม่ค่อยมีคนสอนหรือว่าพูดอย่างจริงจังมากนักนะครับซึ่งสไตล์ผมไม่ใช่อยู่แล้วก็พี่น้องคงชินอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เรื่องนี้ก็ เต็มที่ทุกครั้งนะครับ คนส่วนมากไม่กล้าเผชิญหน้าความจริงผมอยากยกตัวอย่างหนึ่งให้ฟังนะครับมีรายการทีวีหนึ่งที่มีผู้หญิง คนหนึ่งนะครับอ้วนมากแล้วก็พยายามจะลดความอ้วนนะครับแน่นอนในรายการนี้นะครับเขาก็จัดเตรียม หมอผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการคุมโปรแกรมน้ำหนัก ต่างๆนะครับเพื่อจะมาแนะนำเรื่องของการทานยังไงกินอะไรจิตวิทยาทำยังไงจะได้ผอมเร็วๆนะครับให้ทุกอย่างจำเป็นถึงแม้ว่ามีการผ่าตัดทำอะไรบางอย่างเพื่อจะให้ผู้หญิงคนนี้ลดน้ำหนักให้ได้ทุกครั้งที่ผู้หญิงคนนี้ไปพบคุณหมอนะครับก็จะมีคำถามเดิมๆซ้ำๆว่าน้ำหนักลงครั้งนี้ไม่ลงเลยนะทำไมไปทำอะไรมาทำไมไม่ทำตามแผนทำไมไม่เชื่อฟังทำไมไม่คุมอาหาร นะครับสุดท้ายได้รับคำแนะนำทุกครั้งถ้าไปครั้งไหนทำไม่ดีไม่ลดน้ำหนักมาก็จะได้รับคำตำหนิ ในเชิง ความห่วงใยที่มาจากคุณหมอคนนี้นะครับในที่สุดซีรีส์หรือว่ารายการทีวีนี้ก็จบลงที่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าฉันจะไม่ไปหาคุณหมออีกแล้ว เพราะว่าไปทุกครั้งนะครับไม่เคยได้รับคำพูดแง่บวกอะไรเลย แล้วก็ทำให้เธอไม่รู้สึกดีเธอก็เลยบอกว่าเธอจะไม่มาหาหมอคนนี้อีกแล้ว พี่น้องในสองทิโมธีบทที่สี่ข้อที่สามนะครับบอกว่าเพราะว่าถึงเวลาที่คนจะทนต่อคำสอนที่มีหลักไม่ได้ และเขาจะรวบรวมครูให้สอนในสิ่งที่เขาชอบฟังเพื่อบรรเทาความอยากใน ในภาษาอังกฤษใช้คำว่าพวกคันหูนะครับชอบฟังอะไรที่มันคันๆจักกะดี้จักกะเดียมหูฟังว่าทำอย่างนี้พระพรจะเทลงมาพระเจ้ามีพระเมตตานู่นนี่นั่นนะครับแต่ทนต่อคำสอนที่มีหลักเนี่ยไม่ได้ว่าพระเจ้ามีนรกบึงไฟนิรันดรไว้สำหรับคนที่ไม่เชื่อฟังเช่นเดียวกัน สุดท้ายจะไปนรกถาวรไม่ได้กลับมาอีกเลย นี่คือความจริงในพระคัมภีร์เช่นเดียวกัน คริสเตียนหลายคนก็เป็นเหมือนผู้หญิงคนนี้ที่ไม่อยากมามาโบสถ์หรือว่าอาจจะอยู่ในโบสถ์ก็ตามนะครับก็ไม่อยากกดฟังคำสอนสไตล์ที่มันดูเหมือนกับมันทิ่มแทงใจ นะครับบอกว่าอย่ามีแฟนก่อนวัยอันควรฟังแล้วมันทิ่มแทงใจมาบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นฟังแล้วมันทิ่มแทงใจ เป็นเหมือนผู้หญิงคนนี้ที่ตัวเองก็อ้วนท้วนอ้วนมากนะครับแล้วก็ต้องควรจะต้องลดน้ำหนักแล้วไม่งั้นอาจจะเสียชีวิตอย่างรวดเร็วเพราะว่าการที่เขาไม่รักษาดูแลสุขภาพหมอก็พูดในสิ่งที่ถูกต้องก็คือว่าคุณต้องลดน้ำหนักคุณต้องเชื่อฟัง แต่ไม่อยากฟังแล้วไม่อยากฟังคำพูดสไตล์นี้อีกแล้วไม่อยากฟังพูดแบบนี้สุดท้ายนะครับผู้หญิงคนนี้อาจจะจบโดยด้วยโรคเบาหวานอาจจะต้องตัดขาอาจจะไปถึงความพินาศเพราะความอ้วนที่เขามีในชีวิต คริสเตียนก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าท่านดำเนินชีวิตอยู่ในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับพี่น้องมันไม่สำคัญแล้วครับอยู่โบสถ์ไหน เพราะในโบสถ์เดียวกันก็จะมีคนที่มีบำเหน็จมากและบำเหน็จน้อยในโบสถ์เดียวกันก็จะมีคนที่สุดท้ายนี้นะครับไปไม่ถึง จริงๆนะครับคงไม่ต่างจากโรงเรียนนายกรัฐมนตรีหลายคนก็มาจากบางโรงเรียนแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จบจากโรงเรียนจะไปเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะครับในเรื่องนี้ในเรื่องของการความจริงในพระวจนะพระเจ้าว่าโลกนี้มีการพิพากษาวันหนึ่งทุกคนจะต้องกล่าวรายงานต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าจริงๆนะครับผมจำเป็นต้องสอนความจริงนะครับพระคัมภีร์ในสุภาษิตบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่ห้าบอกว่าว่ากันต่อหน้าดีกว่ารักกันแบบลับๆนะครับ จำเป็นถ้าถ้าวันหนึ่งนะครับผมไม่ได้พูดความจริงในพระวจนะพระเจ้าพูดอย่างประนีประนอมนะครับ วันหนึ่งที่ท่านทำบาปทำผิดโลหิตของความผิดจะตกอยู่ที่ผม แต่แน่นอนครับทางกลับกันถ้าผมสอนความจริงและท่านไม่เชื่อฟังโลหิตก็ตกอยู่กับท่าน นะครับอืม นะครับคน การที่เราไม่พูดอย่างชัดเจนในเรื่องของนิรันดร์กาลนะครับเราพลาดอย่างมากในการพูดถึงมุมสำคัญ ในพระวจนะพระเจ้าคนส่วนมากนั้น คงอยากให้มีสมาชิกเยอะๆถวายเงินเยอะๆ นะครับก็สอนแต่เรื่องว่ามีพระพร มีพระพรอับราฮัม พระเจ้าจะอวยพรการเงินจะมี ฟลัด ลงมาอย่างนี้นะครับแต่ว่าละเลยการพูดถึง การรอดจากความบาปและความตาย พวกท่านคือนักโทษเดนตาย ก่อนจะมาเจอพระเยซูนี่ ติดโทษประหารกันทุกคน อย่ามาอวดอ้างความชอบธรรมอย่าพยายามไปสร้างพรรคพวกอย่าพยายามสร้างกลุ่มนี้คือกลุ่มชั้นที่มีคนมาร่วมอธิษฐานเยอะที่สุดอันนี้คือกลุ่มชั้น ที่มีคนมารวมมากที่สุดมีประสิทธิภาพสูงสุดไอ้นักโทษเดนตาย ไอ้คนนักโทษหนีพระอาชญาของพระเจ้า กล้าดียังไงพยายามจะมาสร้างชื่อเสียงพยายามจะมาให้ตัวเองนั้นเป็นคนสำคัญในพื้นที่ของนักโทษประหารชีวิต ท่านมันสมควรที่จะยกเกียรติให้กับคนที่ไถ่โทษความบาปของท่าน เลิกมาผิดประเด็นได้แล้วนะครับ เลิกมา สร้างชุมชนมาสร้างตัวตน บ้าๆบอๆในคริสตจักรของพระเยซู พี่น้องทำให้เกิดความแตกแยกแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่านะครับหรือว่ามาเพื่อที่วันหนึ่งจะมีชื่อเสียงพระเจ้าจะใช้อะไรขึ้นมามากมายที่น้องฝันหวังเอาตัวเองให้รอดมาจากนรกบึงไฟดีกว่า นี่คือสิ่งที่ท่านต้องโฟกัส ว่าตัวเองนั้นตกจะจะตกนรกอยู่แล้วพระเยซูมาช่วยท่านจากความบาปความตายไม่ใช่วันหนึ่งมานั่งมานั่งสมาคมใหม่มาสร้างตัวตนในพื้นที่เดิมในชีวิตเดิมนั้นทำไม่สำเร็จไม่ได้เป็นคนสำคัญไม่ได้มีชื่อเสียงในหมู่เพื่อนจบโรงเรียนมัธยมก็เลยมาเอาวะในวัดไหนๆก็ไหนๆในโบสถ์นี่แหละทำให้มันมีชื่อเสียงขึ้นมาพยายามสารวนอยู่กับเรื่องของการที่พยายามทำให้ตัวเองพี่น้องคนเดียวที่คนได้รับพระเกียรติคือพระเยซู คนเดียวที่คนได้รับคำยกย่องสรรเสริญในรอบนมัสการในการเทศนาในการนมัสการคือพระเยซูไม่ใช่นักร้อง ไม่ใช่คนเล่นกีตาร์ไม่ใช่คนเล่นเบสไม่ใช่คนเล่นตีกลอง ประกาศคนเชื่อก็เพราะพระเยซูเพราะวิญญาณเร้าใจเขาท่านเป็นแค่อุปกรณ์ พี่น้องเอเมนไหมเลิกสักทีเลิกสารวนกับเรื่องไร้สาระบนโลกนี้สักทีเพราะสิ่งที่ท่านทำมันจะถูกเผาไหม้ไฟจนหมด การพยายามเป็นที่รักของคนจะถูกเผาไหม้ไฟจนหมด พี่น้องเอเมนไหมครับหนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อที่สิบหกนะครับบอกว่าเพราะถึงแม้ว่าข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐข้าพเจ้าก็ไม่มีเหตุที่จะอวดได้เพราะจำเป็นที่ข้าพเจ้าต้องประกาศถ้าข้าพเจ้าไม่ประกาศข่าวประเสริฐวิบัติจะเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ทำไมท่านต้องประกาศข่าวประเสริฐก็ไม่ประกาศวิบัติจะเกิดขึ้นแก่ท่านไง ถ้ามันรู้ความจริงรู้ความจริงว่าคนที่ไม่เชื่อวางใจพระเยซูจะไปตกนรก การที่ท่านประกาศข่าวประเสริฐเพื่อวิบัติจะไม่อยู่บนชีวิตของท่าน ท่านทำส่วนของท่านท่านประกาศไปแล้วผมถามจริงๆถ้าคริสเตียนไม่ประกาศ ท่านจะให้ศาสนาอื่นมาประกาศนะครับ ข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูฟื้นจากความตายท่านจะให้สื่อทีวีฮอลลีวูด จี ดี เอช สร้างหนังประกาศข่าวประเสริฐพระเยซูนะ มันเป็นหน้าที่ของเรา มันเป็นหน้าที่ของเราในการประกาศข่าวประเสริฐว่าโลกนี้มีการพิพากษา วันหนึ่งนะครับ หลายคนจะไปถึงการพิพากษาลงโทษจริงๆ ในกิจการบทที่สิบแปดข้อที่หกนะครับบอกว่าเมื่อพวกเขาขัดขวางตัวเองและกล่าวคำหมิ่นประมาทเปาโลจึงได้สะบัดเสื้อผ้าและกล่าวกับเขาว่าให้เลือดของท่านตกอยู่บนศีรษะท่านเองเถิดข้าพเจ้าปราศจากเลือดนั้นแล้วตั้งแต่นี้ไปข้าพเจ้าจะไปหาคนต่างชาติ พี่น้อง อาเจกอาแปะอาอึ้ม คนรอบตัวท่าน ท่านจำเป็นต้องให้ข่าวประเสริฐไปถึงเขาวันนี้นะครับผมไป ดูกระเบื้องที่จะซื้อมาทำตึกของที่โบสถ์นะครับ พอตอนจะขึ้นรถก็มียามที่บุญถาวรนะครับเอาเอาร่มนี้นะครับ ส่ง ผมไปที่ รถนะครับ สิ่งที่ผมทำผมควักแบงค์ออกมาแบงค์หนึ่งนะครับไม่น้อยนะครับแล้วผมก็ให้เขา เป็นลุงนะฮะแล้วผมก็บอกว่าพระเจ้าอวยพรอาจจะไม่มีเวลาประกาศข่าวประเสริฐ แบบจริงจังจัดเต็มนะครับแต่ผมรู้เดียวว่าผมพยายาม แม้เวลาช่วงเล็กๆเพื่อจะให้ เขารู้ว่าพระเจ้าดีจริงๆแล้วคนก็ให้ทิปเขาแค่เขาเดินมาสั้นๆก็ให้ทิปเขาเพื่อจะประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซู พี่น้องอย่าให้โลหิตการที่ท่านเก็บงำความลับสวรรค์เอาไว้ในปากของท่านนะครับวิบัติจะอยู่บนชีวิตของท่าน ท่านจำเป็นต้องประกาศข่าวประเสริฐเป็นหน้าที่ มันไม่ได้เป็นพระคุณกับพระเจ้า ท่านมันเป็นไอ้พวกนักโทษประหารไอ้เดนตายไอ้คนชั่วไอ้สมควรตกนรก แต่พระเยซูก็ไถ่มาโดยพระคุณท่านควรจะสำนึกพระคุณของพระเจ้าแล้วไปประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูให้คนมากมายพี่น้องถ้าท่านไม่ประกาศนะครับโลหิตจะตกอยู่บนศีรษะของท่าน ญาติของท่านท่านไม่เคยพูดข่าวประเสริฐอย่างน้อยพูดพระเยซูท่านอยากจะด่าอะไรมาก็ตามสบายของเขาแต่อย่างน้อยโลหิตก็ไม่ตกอยู่บนชีวิตของท่านท่านจำเป็นต้องเล่าข่าวดีของพระเยซูไปคนมากมายให้เขารู้ว่านิรันดร์กาลเป็นจริงวันสุดท้ายมีนรกสวรรค์แค่ครั้งเดียวพี่น้องเอเมนไหมครับในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หกพูดความจริงอย่างหนึ่งไว้ว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากทางของเราทางเดียวที่มาถึงทางของพระบิดานี่คือทางพระเยซู พี่น้องเอเมนไหมครับ กุญแจดอกเดียวก็คือดอกเดียวดอกนี้คือดอกนี้ไม่มีดอกอื่นคือดอกพระเยซูอย่างเดียวนั้นที่ทำให้ท่านรอดพ้นจากความตายพี่น้องเลิกสารวนกับชีวิตที่นำไปถึงความตายได้แล้วความสนุกสนานในการเป็นวัยรุ่นในโลกนี้การดำเนินชีวิตของการที่อยากจะเป็นคนสะสมเงินทองมากมายในโลกนี้สุดท้ายนั้นไม่ได้มีเป้าหมายเลยสุดท้ายกลายเป็นรถเบนซ์สุดท้ายกลายเป็นบ้าน หลายคนก็พูดทั้งนั้นแหละเพื่อพระเจ้าเพื่อพระเจ้าเพื่อพระเจ้าสุดท้ายมันไปจบที่รถเบนซ์ได้หว่า อ๋อ มีตังค์มากขึ้น มีรถเบนซ์ขับ ถวายตู้เย็นมือสองให้โบสถ์ ใช่แล้วนี่คือเป้าหมายนี่คือการถวายเกียรติพระเจ้า ถวายเศษเงินท่านให้กับพระเจ้าแต่ชีวิตท่านนั้นใช้ตามใจตัวเองพี่น้องพระเจ้าต้องการชีวิตไอ้นักโทษเดนตายอย่างท่าน พี่น้องเข้าใจไหม หน้าที่ท่านคือต้องการเอาคนมากมายมารู้จักกับพระเจ้า นะครับพี่น้องเอเมนไหมครับมีการประกาศในที่สาธารณะที่หนึ่งนะครับในอเมริกาแล้วก็มีนักประกาศคนหนึ่งนะครับก็ลุกขึ้นมาประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูท่ามกลางคนมากมายเขาพูดถึงเนื้อหาของการลงโทษพูดถึงเนื้อหาของพระพิโรธของพระเจ้าการพิพากษาพระเจ้าที่จะลงมาอย่างคนจำนวนมากมาย นะครับคนมากมายที่เข้ามามีทั้งกลุ่มเอเธียสไม่เชื่อพระเจ้ามีทั้งคนกลุ่มที่เขานั้นก็ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับมากมายก็โกรธผู้ชายคนนี้มากเลยทำไมมาพูดการพิพากษาบอกว่าคนที่ไม่เชื่อพระเยซูจะตกนรกฉันเชื่อศาสนาอื่นฉันจะไม่ลงนรกเหรอนู่นนี่นั่นนะครับถกเถียงกันเต็มไปหมดมากมายเลย และอยู่ดีๆก็มีคริสเตียนผู้ดูน่ารักเป็นที่รักของทุกคนโผล่ตะโกนขึ้นมาท่ามกลางการเทศนาข่าวประเสริฐในเรื่องของพระพิโรธของพระเจ้าบอกว่าโอ้ทุกคนอย่าไปฟังผู้ชายคนนี้เลยผู้ชายคนนี้นั้นกำลังพูดถึงนรก พระเยซูนั้นรักเราเขาไม่ได้กำลังพูดถึงความรักของพระเจ้า เขาไม่ได้พูดถึงความรักของพระเจ้าอยู่ นะครับผู้ชายคนที่เป็นเอเธียสหรือคนที่ไม่นับถือศาสนาอะไรยกเว้นนับถือตัวเอง นะครับก็พูดขึ้นมาบอกว่าผมถามคุณนิดนึง ถามคริสเตียนคนนี้นะครับที่มาร้องห่มร้องไห้กลัวภาพลักษณ์คริสเตียนอันแสนบอบบางจะไม่ดี ก็บอกว่าคุณคุณคิดว่านรกมีจริงไหมผู้หญิงผู้ชายคนนี้ก็ตอบคริสเตียนคนนี้บอกว่าใช่มีจริงแล้วคุณคิดว่าเขาเทศนาเรื่องพระวจนะพระเจ้าของเขาไหม ผู้หญิงผู้ชายคนนี้บอกใช่ เอเธียสคนนี้คนที่ไม่เชื่ออะไรเลยก็บอกว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณเนี่ย รักพวกเราอ่ะน้อยกว่าผู้ชายคนนี้ อย่างน้อยผู้ชายคนนี้ก็พูดความจริงว่ามันมีนรกคนที่ไม่เชื่อจะไปนรกอย่างนั้นเขาพูดความจริงบางอย่างแต่คุณนั้นสนใจแต่เพียงว่าตัวจะดูดีหรือเปล่า ดูดีจะสนใจเป็นคนที่ดูดีในสายตาคนหรือเปล่ากลัวคนจะไม่รักท่านหรือเปล่าแต่ไม่กล้าพูดความจริงในพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องอยากได้คนแบบนี้ไหมอยู่ในโบสถ์ที่ทุกคนไม่มีใครเตือนอะไรกันเลยจะทำอะไรก็ตามสบายจะมาทำธุรกิจอะไรบางอย่างเพื่อจะมาหาผลประโยชน์จากสมาชิกในโบสถ์ก็ปล่อยท่านตามมีตามเกิดตามสบายจะทำอะไรก็ได้นะครับขายเล็กๆน้อยๆไม่ได้ผิดนะครับแต่ตั้งใจมาตั้งสร้างองค์กรองค์กรอะไรเลยนี่นะครับพี่น้องแรงจูงใจแบบนี้เป็นแรงจูงใจของคริสเตียนเนื้อหนัง ไปเป็นคริสเตียนนะครับแล้วก็กะว่าจะมาหาแฟนในในโบสถ์นี่นะครับแล้วก็ไม่ไม่สารวนไม่สนใจเลยเรื่องสนใจแต่ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ในโบสถ์เมื่อไหร่เขาจะมาพอผู้ชายคนนี้ไม่มาผู้หญิงคนนี้ไม่มาโบสถ์งานรับใช้ก็ตกต่ำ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 กำลังใจมันน้อย แล้วก็ไม่มีใครมาเตือนท่านเลย สรุปว่ามาหาพระเจ้าหรือมาหาผู้หญิง สรุปว่ามาหาพระเจ้าหรือมาหามาหาผู้ชาย พระเยซูบนกางเขนนั้นไม่ได้มีความสำคัญเลยต่อหน้าท่านเลยหรือไง สรุปมารับใช้เรื่องอะไรกันแน่ มาแสวงหาพระเจ้าหรือจะมาแต่งงาน พี่น้อง ครับถ้าพี่น้องมีผมเองนี่นะครับ มีหลายคนหรือว่าอะไรนะครับถ้าอยู่กับผมไปสักช่วงหนึ่งจะรู้ว่าผมเป็นคนไม่เกรงใจเรื่องพวกนี้จริงๆทำชั่วทำเลวนะครับทำเรื่องเลวทรามนิสัยไม่ดีนี่นะครับไม่ต้องห่วงครับผมเนี่ยจัดเต็มแน่ๆผมไม่ยอมให้ท่านมาทำเรื่องบ้าๆบอๆในคริสตจักรและผมจะไม่ยอมให้ท่านพินาศ ไปจากการดำเนินชีวิตเลวร้ายแบบนี้ พี่น้องเอเมนไหมครับ สุดท้ายมันจะไปถึงความพินาศนรกมีจริงและคริสเตียนหลงหายมีจริงคริสเตียนที่ประกาศข่าวประเสริฐขับผีในนามพระเยซูนะครับขับผีในนามพระเยซู รักษาโรคในนามพระองค์พระเยซูบอกว่าไอ้คนชั่วเราไม่รู้จักเจ้า พี่น้อง คริสเตียนเบบีที่ไหนผู้เชื่อใหม่ที่ไหนเขาจะไปขับผีกันไม่มีหรอก เป็นคริสเตียนที่มีการเจอมีมีชีวิตกับพระเจ้าแล้วสุดท้ายอะไรหลงหาย มันมีมันมีคนหลงหายจริงๆมันมีคนที่จะถูกจับโยนลงไปในนรกบึงไฟจริงๆเป็นคริสเตียนนี่แหละมีแต่ตะเกียงไม่มีข้างใน พี่น้องระวังให้ดีอย่าเป็นคริสเตียนเฉื่อยชาเฉยชิน ชินมาโบสถ์จนชิน โอ้ยผมทำมาหมดแล้วอาจารย์เทศนาแต่ละทีโอ้ยฟังไปแล้ว แต่ทำไมชีวิตมันห่วยอย่างนี้ล่ะ ทำไมชีวิตมันไม่ตามพระเจ้าล่ะแย่ยังไงก็แย่อย่างนั้นกลับมาที่สามวันกลับไปแย่เหมือนเดิม ไอ้คริสเตียนไม่มีจิตสำนึก นรกมันรออยู่ข้างหน้าอยู่แล้วรอดตายจากนรกมาแล้วยังไม่รู้จักกลับตัวกลับใจคลานให้มันไกลๆนรก พี่น้องใช้อะไรคิด บางทียังจะยังจะมาสร้างตัวตนในโบสถ์อีกบ้าไปใหญ่แล้ว พี่น้องคริสตจักรมันเป็นที่ของการยกย่องพระเยซู คนเดียวที่คุณได้รับเกียรติคือพระเยซูไม่ใช่จำนวนสมาชิกหรือจำนวนกลุ่มของท่าน พี่น้องที่เราแบ่งกลุ่มเราไม่ได้มาแบ่งเพื่อจะคนนี้เป็นหัวหน้าคนนี้เป็นหัวหน้าเท่ากันหมดพี่น้อง เรามาเพื่อยกย่องพระเยซูเรามาเพื่อจะหนุนน้ำใจกันเดินไปถึงวันสุดท้ายเราไม่ได้มาสร้างกลุ่ม บี หนึ่ง บี สี่ ซี สี่ ซี สาม บนสวรรค์มันมีไหมพี่น้องไม่มีมันมีแต่คริสเตียนแท้คริสเตียนปลอม พี่น้องเข้าใจไหม เราไม่ได้มาสร้างกิจกรรมอะไร มากมายเพื่อเป็นที่จารึกไว้บนกำแพง memorial ของคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่บนโลกนี้ พี่น้องเพี้ยนไปแล้ว โดนผีมันหลอกจนงงงวยไปหมดเรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องความตายสุดท้ายเราจะตกนรก ถ้าเราไม่ตั้งใจเดินติดตามพระเจ้ามีแนวความคิดนะครับที่ผมจะสอนอย่างครบถ้วนนะครับความคิดนอกรีตประเภทหนึ่งนะครับที่อยู่ในสมัยปัจจุบันถ้าพี่น้องอยู่ในโบสถ์ ที่มีคำสอนอย่างชัดเจนนะครับพี่น้องก็จะไม่หลงไป นะครับ ความคิดก็เรียกว่าความคิดเขาเรียกว่า universalism นะครับ ความคิดนี้สอนบอกว่า โดยพระคุณของพระเยซูคริสต์นะครับ ทุกคนเนี่ยจะจบลงในสวรรค์ในที่สุด ในความคิดนี้ก็ มีความคิดเช่นบอกว่า นะครับนรกเนี่ยมีนะครับแต่ก็แค่ชั่วคราว เราไปผ่านสุดท้ายพระเจ้าจะใจดีแล้วก็เอาตัวเราออกจาก นรกไปสวรรค์ เพราะพระเจ้าทรงพระคุณ อาจจะโกรธเราแป๊บหนึ่งแล้วพระเจ้าก็จะแบบ ล้างท่านแล้วก็เอาท่านไปสวรรค์ในที่สุด แนวความคิดนี้สอน ว่าไม่จำเป็นจะต้องเชื่อพระเยซูสุดท้ายพระเจ้าก็มีพระคุณกับทุกคนจริงๆไม่มีการลงโทษนิรันดรนะครับ แนวความคิดแบบนี้ไม่เคยมีในพระคัมภีร์เลยนะครับ เป็นแค่อารมณ์ของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ที่พยายามจะยกโทษ หรือว่าทำให้ความผิดตัวเองนั้นมันดูเบา นะครับเขาบอกว่าถ้าคุณศึกษารากศัพท์ในพระคัมภีร์ไปลึกๆนะครับคุณจะเข้าใจจริงๆว่าพระเจ้านั้นไม่มีนรกที่แท้จริง นะครับแล้วก็มีแนวความคิดหลายอย่างผมวันนี้จะพูดแค่แนวคิดเดียวนะครับที่เขาบอกว่าคริสตจักรสมัยแรกเนี่ยไม่เคยพูดถึงนรกคริสตจักรสมัยแรกไม่เคยพูดถึงนรกนะครับ เขาบอกว่าผู้นำ แนวความคิดเรื่องนรกเนี่ยเป็นแนวความคิดของ ศาสนาต่างชาติ ที่เข้ามาในความเชื่อคริสเตียนในช่วงยุคสมัยแรกนะครับเรามาดูนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับในยุคแรกนะครับแต่ละคนเนี่ยพูดถึงนรกว่ายังไงบ้างนะครับ แนวความคิดแรกนะครับของบาร์นาบัสนะครับในปี จากพระเยซูสิ้นพระชนม์ไปเจ็ดสิบปีนะครับบอกว่าทางแห่งความมืดนั้นคดและเต็มไปด้วยคำสาปแช่ง เป็นทางที่นำไปสู่ความตายนิรันดร์ที่เต็มไปด้วยการลงโทษบาร์นาบัสบอกว่า ทางความมืดนำไปสู่ความสาปแช่งไปสู่การตายนิรันดร์ที่เต็มไปด้วยการลงโทษ นะครับคลีเมนต์แห่งโรมนะครับในปี เก้าสิบหก หลังพระเยซูเสียชีวิตนะครับ บอกว่าถ้าเราทำพระทัยของพระคริสต์เราจะได้รับการพักสงบนะครับแต่ถ้าไม่เราจะทิ้งคำสั่งของพระองค์เพราะจะไม่มีอะไรช่วยกู้เราได้จากการลงโทษนิรันดรเลย นะครับ คนดังหน่อย โพลีคาร์ปนะครับ สบน่าจะเป็นเมืองสเมอร์นานะครับบอกว่าพวกเขาไม่สนใจทุกการทรมานบนโลก เขาพยายามจะไถ่ตัวเขาเองจากการลงโทษนิรันดร์ ด้วยการทนทุกข์แค่ชั่วโมงเดียว พวกเขารักษา แล้วก็หนีจากการ ลงโทษจากไฟที่เป็นนิรันดร์นะครับ และก็ไม่มีวันจะดับนะครับ เมื่อกี้อินไปหน่อย ครับโพลีคาร์ปนี่นะครับบอกว่าหลายคนนี่นะครับ พยายามที่จะ ยกตัวเองจากการยอมที่จะทุกข์ทรมานตัวเองแค่ชั่วโมงเดียวนะครับเพื่อหนีจากการลงโทษจากบึงไฟนิรันดร์ ทนแค่ชั่วโมงเดียวเพื่อจะปฏิเสธในเรื่องของ การลงโทษนิรันดร์แทนที่จะยอมปฏิเสธพระเยซูและไปตกบึงไฟนิรันดร์นะครับ จัสตินมาร์ทนะครับในปีหนึ่งร้อยห้าสิบบอกว่าเพราะเราเชื่อว่าทุกๆคนที่ได้รับ ความทุกข์ทรมานจากไฟนิรันดร์นะครับตามผลการกระทำพวกเขานะครับตามผลการกระทำพวกเขาทุกสัมผัส รู้สึกคนที่เคยอยู่ที่นั่นก็เช่นเดียวกันในเวลาแห่งการลงโทษนิรันดร์ที่ได้เกิดขึ้นนะครับ เขาบอกว่าเพราะเราเชื่อว่าทุกๆคนจะได้รับการทุกข์ทรมานจากไฟนิรันดร์ตามผลการกระทำของเขา ทุกสัมผัสทุกความรู้สึกที่เคยมีบนโลกนี้นะครับจะได้รับรู้เช่นนั้นในการลงโทษนิรันดร์นะครับทาเทียนปีหนึ่งร้อยหกสิบนะครับบอกว่าเราที่ตายได้อย่างง่ายดายมีแค่สองทางเลือกคือเลือกที่ที่จะรับความเป็นอมตะที่เต็มไปด้วยความยินดีหรืออมตะที่เต็มไปด้วยความทนทุกข์ ครับเทอร์ทูเลียนนะครับในปีสองร้อยบอกว่าเป็นเรื่องน่าอับอายสำหรับผู้ที่ไม่ได้นมัสผู้ที่ไม่ได้นมัสการพระเจ้าที่แท้จริงพวกเขาจะต้องได้รับการลงโทษนิรันดร์ในไฟที่ไม่รู้ดับไฟนั้นจะเผาผลาญอย่างไม่รู้ดับ คนในยุคสมัยแรกนะครับโดนไปสู้กับสิงโตสู้กับสิ่งต่างๆมากมายนะเขารู้เลยนะครับทนทุกข์แค่ชั่วโมงเดียวเขาก็จะรอดจากนรกบึงไฟนิรันดรการลงโทษนิรันดรการการที่มารู้จักความสว่างของพระเจ้านะครับและทำชั่วหันกลับไปหาความชั่วเดิมๆเหมือนสุนัขกลับไปเลียสำรอกตัวเองนี่นะครับมีบทลงโทษที่รุนแรงสำหรับคนที่ทำแบบนี้ถ้าท่านนะครับเลิกจากการมีใจของการล่วงประเวณีนะครับและท่านยังกลับหันกลับไปพอมาอยู่ในไฟยิ่งหนักเลยนะครับเปิดใจไปคบกิ๊กไปล่วงประเวณีนอกสมรสอีกนะครับท่านเป็นสุนัขที่กลับไปเลียสำรอกของตัวเอง พี่น้องคนที่คนที่ดูหมิ่นพระสิริของพระเจ้านะครับจะมีโทษอย่างแน่นอนและถ้าท่านไม่กลับใจนะครับนรกบึงไฟนิรันดรคือที่ที่ท่านจะไปอยู่เลยที่ท่านไม่มีวันที่จะกลับใจหรือเสียใจได้อีกเลย นะครับ เจมีนักวิชาการด้านพระคัมภีร์ชื่อ เจ เอ็น ดี Kelly นะครับเป็นนักประวัติศาสตร์ในพระคริสตจักรสมัยแรกได้พูดไว้อย่างชัดเจนบอกว่าแนวคิด ต่อคนที่เลวร้ายในยุคสมัยแรกนั้นการลงโทษต่อคนเหล่านั้นนั้นจะเป็นนิรันดร์ ปราศจากการผ่อนปรนหรือยกโทษได้อีกเลย พี่น้องแนวความคิดนะครับของคริสตจักรหรือพระคัมภีร์นะครับพระเจ้านะครับบอกชัดเจนว่านรกบึงไฟนิรันดร น้องรู้ไหมครับว่าจริงๆสิ่งที่ทุกข์ทรมานใจที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะสอนในซีรีส์นี้จะมีเรื่องของแนวคิดเรื่องของ universalism นะครับแล้วก็จะไปในเรื่องของนรกสวรรค์ rapture นะครับ ชีวิตหลังความตาย Great Tribulation ผมก็จะไล่เป็นซีรีส์สั้นๆเพื่อให้พี่น้องจะได้ทบทวนนะครับเนื้อหาหลักก็น่าจะมาจากคุณหมอแล้วก็ผมก็เสริมอะไรบางอย่างเพื่อพี่น้องจะได้เหมือนกับมาทบทวนอีกรอบนึงเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตหลังความตายแต่ผมอยากบอกอันนึงนะครับว่า ไม่มีอะไรทุกข์ทรมานใจมากกว่าการถูกอเปหินะครับ สิ่งหนึ่งในคริสตจักรนะครับถ้าใครทำผิดนะครับในสิ่งนั้นไม่กลับใจนะครับสิ่งหนึ่งก็คือว่าพระคัมภีร์บอกว่าให้ให้เอาคนคนนั้นเนี่ยนะครับออกไปนอกชุมชน สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่มันมากกว่า เรื่องของความยากลำบากนะครับบางทีอากาศร้อนไม่มีแอร์นะคืออะไรรู้ไหมครับความเหงา ถูกทอดทิ้ง การที่ไม่เป็นที่ยอมรับ การที่ถูกทอดทิ้งนิรันดร์กาลจากพระสิริของพระเจ้านรกคือที่ที่ไม่มีโอกาสพบพระเจ้าอีกเลย ไม่มีความรักไม่มีความชื่นชมยินดีทุกอย่างเต็มไปด้วยความเศร้าใจอยู่อย่างไร้คุณค่าไม่มีประโยชน์แล้วพี่น้องฟังดีนะครับนี่คือสถานที่ที่ที่คนหลายๆคนจะได้กลับไปคิดตลอดนิจนิรันดรไม่มีโอกาสแก้ตัวความทรงจำของการที่มีโอกาสที่จะแก้ตัวบนโลกนี้นั้นก็กลับมาซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วก็มันก็ถูกตอกย้ำด้วยการที่ว่าฉันมันโง่จริงๆที่ตัดสินใจเลือกทางแห่งความตายและสุดท้ายฉันก็มาจบลงที่นี่พี่น้องอย่าอย่าคิดนะครับว่าเป็นคริสเตียนรอดแล้วรอดเลยนะครับมีโอกาสนะครับที่ท่านน่ะจะทิ้งความรอดของท่านโดยการที่ท่านนั้นดูถูกดูหมิ่นพระเจ้าและดำเนินชีวิตเป็นเจ้าสาวที่ชอบไปร่วมประเวณีกับโลกนี้ร่วมประเวณีกับสิ่งต่างๆพี่น้องอย่าคิดนะครับว่าความรอดเป็นเรื่องที่ให้แล้วให้เลยจะไม่มีทางที่จะไม่รอดอีกดำเนินชีวิตชั่วๆเร็วๆซ้ำๆยังไงก็ได้ ดำเนินชีวิตร่วมประเวณียังไงก็ได้ดำเนินชีวิตยังไงก็ได้ไม่จริงนะครับทุกนี้เป็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องที่ผีมาหลอกเป็นแนวความคิดสอนผิดของผีเป็นคำสอนของผีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าพี่น้องเป็นคริสเตียนนี้นะครับมาในโบสถ์นะครับท่านก็ไปจับกลุ่มนินทานินทาผู้นำบ้างนินทาคนนู้นคนนี้บ้างล่ะอาจารย์อย่างงู้นอย่างนี้ตอนนี้มีเหตุการณ์อย่างงู้นอย่างนี้โบสถ์ในเป็นอย่างนี้เนี่ยพี่น้องระวังดีๆนะครับปากท่านจะดึงท่านลงไปในนรกบึงไฟในที่สุด พี่น้องคริสเตียนนี้นะครับ พ้นจากความตายเพื่อกระทำความดี พี่น้องเข้าใจไหมฮะพี่น้องไม่สามารถทำได้จริงๆนะครับผมมาย้ำในยุคยุคแรกนะครับที่มี ผู้ที่เป็นพระคัมภีร์นี้นะครับพูดอย่างชัดเจนเลยนะครับว่านรกบึงไฟอย่างโปลีคาร์ปเนี่ยโดนแทงตายนะครับแล้วก็จะโดนบอกว่าปฏิเสธพระเยซูไหมถ้าปฏิเสธคุณก็จะรอดเขาบอกว่า เจ้านายของข้าพเจ้าไม่เคยปฏิเสธข้าพเจ้าเลยตลอดกี่ปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีต่อมาข้าพเจ้าทรยศพระองค์ได้ยังไงเขาบอกว่าด้วยการทนทุกข์ทรมานแค่ชั่วโมงเดียวเขาจะรักษา การหนีรอดจากนรกบึงไฟอันเป็นนิรันดรจากไฟที่ไม่มีวันดับ พี่น้องมันไม่ดับจริงๆนะครับและนอกจากมันไม่ดับมันทรมานนี่นะครับท่านจะมีความรู้สึกอย่างนี้ทุกประการจำพ่อได้จำแม่ได้เป็นเรื่องทราเจดีที่สุดนะครับท่านเป็นคริสเตียนในโบสถ์เรานี้นะครับแม่รอดไปสวรรค์ลูกตกนรก ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ ทำไมจะเป็นไม่ได้พี่น้องนะครับที่เป็นเด็กวัยรุ่นมานั่งฟังผมนี่นะครับอย่าคิดนะครับแม่ท่านรอดแล้วท่านจะรอด วันๆนะครับหมกมุ่นอยู่กับ YouTube ของท่าน วันๆนะครับบ้าบอคิดอายุไม่เท่าไหร่คิดแต่เรื่องจะมีแฟนจะแต่งงานอะไรกันนี่นะครับคิดแต่เรื่องอะไรเรื่องเนื้อหนังทั้งสิ้นนี่นะครับท่านไปถึงจุดหนึ่งนะครับไปไปล่วงประเวณีไปทำบาปท่านคิดว่าถ้าท่านกลับใจไม่ทันท่านก็ไม่รอดนะครับ ดำเนินชีวิตในความชั่วในความบาปท่านคิดว่าจะรอดหรอครับไม่จริงครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัวผมไม่รู้นะครับถ้าท่านเชื่อในใจรับได้เปล่าว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนไถ่บาปท่านท่านก็รอดครับแต่การประพฤติที่มันขัดแย้งกับความเชื่อที่ท่านประกาศออกมาคือความเชื่อที่ตายแล้ว ท่านเป็นคริสเตียนชายแดนเหยียบระหว่างสวรรค์ข้างหนึ่งนรกข้างหนึ่งผมไม่รู้ท่านจะรอดหรือเปล่า เรื่องสำคัญที่สุดจะเป็นจะตายยังไงจะมีพระพรขนาดไหนวันนี้มันจะขายดีมันจะมีข้าวกินมันจะมีเงินในบัญชีแหละมันไม่สำคัญถ้าวันนี้รอดชัวชัว มันจะสำคัญยังไงวันหนึ่งบริษัทท่านนะครับขึ้นไป โอ ไอ พี โอ ไอ พี โอ เข้าไปตลาดหุ้น เอ็ม เอ ไอ ไอ้บริษัทท่านเป็นยูนิคอร์นตัวที่สี่ตัวที่ห้าของประเทศไทยทำไมเพื่ออะไร แล้วสรุปว่าไปสวรรค์หรือเปล่าหรือว่าตกนรก พี่น้องเอเมนไหม เลิกเป็นคริสเตียนหาญกล้าได้แล้วสุดท้ายจะไปหาญกล้าในนรกมานั่งทบทวนความโง่เขลาเบาปัญญาของตัวเองว่าทำไมฉันดำเนินชีวิตแบบนี้ทำไมฉันไม่ทำแบบนี้ทำไมฉันไม่เชื่อฟังผู้นำทำไมฉันไม่กดฟังคลิปนั้นฉันเกลียดไอ้อาจารย์คมเอกมันชอบมาด่าฉันไอ้อามันก็หาเรื่องมาด่าฉันมาว่าฉันฉันเกลียดคำสอนของมันฉันไม่อยากฟังคำสอนของมันฉันไม่รักมันไม่ต้องมารักผมไปรักพระเจ้าของท่านไป มันไม่มีใครมาสอนท่านอย่างนี้หรอกครับเขากลัวคนออกจากโบสถ์ทั้งนั้นแหละผมไม่เคยกลัวเลย ถ้าพี่น้องไม่เอาจริงกับพระเจ้าท่านก็ไปไม่ไม่รอดอยู่ดีไม่มีประโยชน์ที่ท่านจะมาเข้ากลุ่มแคร์ออนไลน์เลยทั้งสิ้นเพราะสุดท้ายท่านจะไปนรก พี่น้องคริสเตียนเกิดมาเพื่อกระทำความดีถ้ามันเป็นไอ้นักโทษเดนตาย พระเจ้าไถ่ออกมาเพื่อกระทำความดีไม่ใช่มาดำเนินชีวิตบ้าๆบอๆยังไงก็ได้ เออเดี๋ยวยืนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดแคร์เสร็จจะไปดูหนังโป๊หน่อยท่านบ้าไปแล้ว สติท่านเพี้ยนไปแล้วท่านติ๊งต้องไปแล้วทำไม่ได้ พี่น้องเข้าใจไหม นรกนะท่านนรกมีจริงๆนะท่านนิรันดรด้วยไม่มีการแก้ตัวไม่มีการกลับมาทบทวนได้ใหม่ไม่มีอีกแล้ว นรกจริงๆตายจริงๆบึงไฟนิรันดรจริงๆของจริง ไม่มีพระเมตตาแล้วนรกนิรันดร์คือนิรันดร์พระเจ้าพูดคำไหนก็คำนั้น ไอ้ทฤษฎีในหัวท่านมันคำสอนของผี มันไม่มีนรกจริงๆพี่น้องเข้าใจไหม พี่น้องเข้าใจไหมครับท่านต้องจริงจังจริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนรกบึงไฟมันมีจริงๆ ครับพระเจ้าอวยพรนะครับ